วิธีเช็คเวอร์ชัน Microsoft Office บน Windows แล้วก็ MacBook มีวิธีการเช็คยังไง จะเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเป็นเวอร์ชันใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องที่นำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้เลยคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปง่ายๆ สั้นๆ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเช็ค Microsoft Office ที่อยู่บนเครื่องของเราเนาะไม่ว่าจะเป็น Windows หรือว่า MacBook นะผมว่าชุด Office ที่เราใช้งานในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันอะไร เป็นเวอร์ชันเก่าหรือว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะตอนนี้นะที่เป็น global เลยนะก็คือ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อันนี้เป็นเวอร์ชันที่แบบใช้งานกันทั่วโลกซะส่วนใหญ่นะผมถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าลงไปเนี่ยก็จะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันสิบเก้า นะครับผม สองพันสิบหก สองพันสิบสาม อย่างนี้นะครับผมอ่าโอเค ในส่วนนี้เราจะมาเช็คทั้ง Windows แล้วก็ Mac เราจะเริ่มที่ตัว Windows ก่อนนะครับผม ส่วน Mac เนี่ยจะเอาไว้ต่อท้ายนะครับผม โอเค ให้เราเปิดโปรแกรมอะไรก็ได้ขึ้นมาสักโปรแกรมหนึ่งเนาะซึ่งผมเลือกที่จะเปิดตัว Microsoft PowerPoint นะครับผม ซึ่งแต่ละคลิปผมทำ Excel ไว้เยอะแล้วนะครับผมก็อันนี้เปิด PowerPoint มาแล้วกันนะครับผม เปิดโปรแกรมมาแล้วก็ได้นะผม Word Excel PowerPoint ก็ได้นะครับผม หรือว่า Microsoft Oulook ก็ได้นะครับผม ก็เปิดขึ้นมาแล้วปุ๊บจะมีคำว่าไฟล์อยู่ด้านบนเนาะมุมซ้ายบนกดเข้าไปครั้งหนึ่งครับผมอ่ะแล้วก็เลือกไปที่ Account นะผมถ้าภาษาไทยเนี่ยจะเขียนคำว่าบัญชีเนาะเลือกตรงนี้ไปนะครับผมจะขึ้นทันทีแล้วผมว่าเราใช้ Microsoft Office เนี่ยเวอร์ชันอะไร ซึ่งปัจจุบันเครื่องผมใช้ Microsoft Office ที่เป็นเวอร์ชัน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด แล้วก็อัปเดตได้ตลอดอายุการใช้งานนะผมไม่ว่าจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆออกมาเนี่ยสามารถอัปเดตได้ทันทีทันใดทันควันเลยเนาะแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันสองพันสิบเอ็ด สองพันสิบเก้า อย่างเงี้ยก็จะอัปเดตได้แค่ปีนั้นๆ แล้วก็จบไปนะครับผมทุกวันนี้ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะ activate ด้วย Email ของเราเนาะสิทธิ์จะผูกด้วย Email ของเรา แล้วก็พอเราเอา Email กรอกเข้าไปในโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมมันก็จะมองว่าเอ้ยเนี่ยเมลเนี้ยมีสิทธิ์ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะก็สามารถ activate ได้เป็นเวอร์ชัน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เลยนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกนะว่าถ้าอยากใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยแบบคุ้มสุดๆเนี่ยจะมีวิธีการยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปครับในส่วนนี้ของ Windows จบไปแล้วเนาะเราจะมาเริ่มที่ส่วนของ MacBook บ้างนะครับผมแต่ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอสักนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะผม share screen หน้าจอของตัว MacBook ขึ้นมาเรียบร้อยนะผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะน่าจะมองเห็นกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขยายให้นิดนึงก็ได้ ขยายเต็มจอก็ได้นะน่าจะมองเห็นโอเค เต็มจอแบบนี้แล้วนะครับผมในส่วนของ MacBook เนาะอ่ะผมก็จะเลือกเปิดโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันนะผมไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint ใช้ได้เหมือนกันนะผมอันนี้ผมเลือกเปิด Excel แล้วกันเนาะกดครั้งหนึ่งนะผมในส่วนของ MacBook ผมเนี่ยจะเป็น MacBook Air เอ็ม วัน ขยายหน้าต่างขึ้นมานะครับผมกดเข้าไปที่ Blank Workbook ก็ได้นะผมนี้ตามนี้นะผม Blank Workbook นะผมก็จะขึ้นหน้าต่างของโปรแกรมขึ้นมาเนาะจะย่อแบบนี้ก็ได้นะผมย่อลงนิดนึงนะผมมันจะได้เห็นข้างบนเนาะเราคลิกไปที่ช่องว่างๆเนี่ยให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมให้เป็นสี่เหลี่ยม ตัวตั้งค่าเนี่ยมันจะได้ setting ตามนะครับผมพอเลือกแล้วปุ๊บนะผมให้เราไปที่ตรง Microsoft Excel ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับผมมันจะมีคำว่า about นะผม about Microsoft Excel นะกดเข้าไปครั้งหนึ่งครับ จะเห็นเลยว่า ของผมเนี่ยเป็น License Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Subscription นะครับผมของเพื่อนอาจจะเป็น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างนี้นะผมซึ่ง Mac เนี่ยแนะนำให้ Activate เป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า น่าจะดีที่สุดนะครับผมนะตอนนี้นะอย่างผมเป็น สามร้อยหกสิบห้า แล้ว ซึ่งใช้ Email เดียวกันในการ Activate กับอันเมื่อกี้ อัปเดตได้ตลอดอายุการใช้งานเหมือนกัน ในส่วนของใครที่ใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่แต่ว่า License เนี่ยยังอาจจะโชว์เป็น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่เนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีวิธีการ remove license ออก แล้วก็ activate เข้าไปใหม่ด้วย Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แล้วกันเนาะสิทธิ์ตรงเนี้ยก็จะเปลี่ยนจาก สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Subscription แบบผมแบบนี้ โอเคครับผมตามสัญญาเนาะก็ถ้าใครเนาะอยากใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะตอนนี้เนาะชุด Office ใหม่ล่าสุดนะตอนนี้สามารถใช้งานได้ทั้งบน MacBook บน Windows บน iPad บนมือถือบนแท็บเล็ตคือใช้แค่ Email ล็อกอินที่โปรแกรมก็สามารถใช้งานได้เลย ซึ่งง่ายมากๆเนาะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิป หรือว่าทักไปสอบถามรายละเอียดที่ Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปนะผมจะมี description บอกอยู่นะครับผมว่าช่องทางการติดต่อไปยังไงนะผมถ้าเป็นกลุ่มก็จะเป็น Facebook ถ้าเป็น Line ก็ตรงๆเลยเนาะ Line TI-TEAM Shop นะครับผมสามารถทักไปสอบถามกันได้เนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะมี trick อะไรดีๆ มาฝากกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ